คนเบิ่งพอ10คนผมออกไป วัด แล้วนะครับผมปล่อยมา
ถึงเลิกอุทัยนะครับ
ขออนุญาตไลฟ์สด นะเพราะว่าผมบ่มีคลิปลงครับ
500 บาท
เมื่อวานนี่ก็บ่มีคลิปลงก็เมื่อวานนี่ก็ไลฟ์สดอยู่แต่ว่า
ที่ของที่
มันบ่มีสัญญาณครับแต่ว่าคลิปนี้คันบ่มีสัญญาณก็สิ
ส่วนหลวงงาน
บ่เอาครับผมลบทิ้ง
ของ
ตอนนี้ก็เว้าผู้เดียวอยู่ครับผมบ่ทันมีคนเข้ามาเบิ่งดอก
วัดศรีวิไลนะครับ ศรีวิไลบ้านโพน
สงสัยจะ
มาหลวงเป็นเจ้าภาพ
FC จะเหี่ยไปแล้วครับ บ่มีคนเบิ่งเลยตอนนี้ เดี๋ยวเนาะสิลองเบิ่งก่อนเนาะ สวัสดีหนึ่งคนแรกครับผมสวัสดีบ่เอาหลายดอกครับเอา10คนแล้วก็สิออกไปข้างนอก
วันที่เข้า2 บาท
อยู่ในเต็นท์ครับผม
ที่จะหลอกจะวัดจะ
เราจะอัปเดตเต็นท์ให้เบิ่งครับว่ามีหยังแหน่อยู่ในเต็นท์ผม ขั้นตอนแรกลืมเอาขากล้องออก ซุมื้อนี้หาคนเบิ่งยากขนาดเลยสงสัย YouTube ขึ้นใหม่หลายบ่ นอนบ่ตื่นกันบ่ครับ
ครับที่ของอ่านในหน้าพี่น้อง
บ่ย้านบ่ได้ออกจากเต็นท์อยู่นี่เราได้คนเบิ่ง8คนหนึ่ง
ในราชประจำ
9คน
อดีตกำนันพ่อ มาแสนนะครับเป็นระบบเจ้าภาพ เปลือกสองถุงนะครับ ปัจจัย200 บาท คืออดีตกำนันตำบลชนล่าง
10 คนแล้ว สวัสดีจ้านาลี
ที่เก่า
นาลีขึ้นตาบ่ครับ
นี่นะครับเป็นแนวที่เฮาสามารถที่
ชื่นชื่นชื่น
อาหารมา
ขอโทษนะเมื่อกี้อ่านผิดสวัสดีครับผม
แต่ส่วนกุศลทุกวัน นะครับ
ทักทายครับผมบ่มีหมู่กะ ถึงบ่มีคลิปลงพร้อมครับใน YouTube ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับหลายคนสิว่าเฮ้ย เอาคลิปแบบนี้ลงก็ได้บ่ก็ คิดฮอด YouTube แหละครับบ่ได้ตัดคลิปลงบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อมากเลยครับ
ไปหน้าที่ติดแจงที่ก่อน หลายท่านอยู่
เป็นกำลังใจให้ค่ะผมสวัสดีจ้าโอ้ตามมาจาก Facebook อีหลี ตามมาแล้วเด้อจ้าครับผม เราจะพาออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับแต่ว่าบ่อยากเคลื่อนที่แล้วครับเพราะว่า คล้ายๆว่า สัญญาณมัน บ่ดีครับผมบ่เสถียร เน็ตของผมนี่แรงมากแล้ว6 เมกครับ เฉพาะเน็ตโทรศัพท์นี่แต่ว่า มันคล้ายๆว่าสัญญาณมันบ่ดีครับผมมันอยู่ใน กลางป่าป่า FC ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยว เต้นครับเดี๋ยว อึ๊บเอ้ย
ครับที่จังหวัดที่แปดครับ ที่แจกได้นะครับ วัน
นี่ครับผมอาหารกักตุน
ของการอ่านได้หน้า
แป้ง ไฟหมูแบต
เราขอบพระคุณเจ้าพี่น้องทุกคนเป็น
เสีย เดี๋ยวนะครับขออนุญาตใส่
ที่หลัก
อาทิสั้นนิดหน่อยครับช่วงนี้เดี๋ยวไอ้ใส่ขากล่องกันสั่นกัน
ของวันที่แจก
เอาโทรศัพท์ใส่ขากล่องกันสั่นกันครับ
เท่า
แป๊บหนึ่งนะครับเนาะ
2 โมง
อย่าเพิ่งออกนะครับอย่าเพิ่งกดออก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
ที่ก็ได้อ่านเพิ่มในช่วงพระคุณเจ้า เชื่อได้ท่านพี่น้องเขา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับมันอาจจะสั่นครับตอนนี้
แถวพักอยู่เพื่อได้
ปึ๊บเรียบร้อย
2 โมงผม ที่ประชุมนะครับ ตามหน้าที่ทำงานนะครับที่ประชุมทางสมเด็จ2 โมงผมที่เลย
ยังคอมเมนต์แป๊บหนึ่ง ตื่นแต่ตี 3ครับเบิ่งแต่ตาผมก็รู้เมื่อคืนนี้ผมอาจจะนอนหลับประมาณตี 1ครับ
2 โมงผมที่ทำ
ร้อนถึงร้อนถึงสารพัดครับผม
ที่รอบ บา
จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังเสียงนกกลางคืนแหน่เสียง
อ่านเพิ่มเติม
เขียดแมงงอดแหน่หมุน
พระคุณเจ้า
ก็แก้วแก้แก้นี่โอ้เบิดคืนครับผม
นะครับ
สวัสดีจ้าน้องทักครับผม ให้พาไปเบิ่งบรรยากาศครับ
ตามทาง
เบิ่งบรรยากาศข้างนอกกัน
ได้มาหมด
อย่าเพิ่งกดออกครับผมเป็นกำลังใจทีมคันกับคนที่เขามารับชมตอนนี้ก็ กด Subscribe ผมนำครับผมกดติดตามไป
ผมจะ
ครับ
ทาน เริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ผักเบา ผักเลาะน้ำเบาแต่ละวันที่เพราะว่าผมนะครับ ขออภัย
บรรยากาศเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอด
ทางอำเภอ
สัญญาณครับผมสัญญาณชัดบ่ครับ
ทางพระคุณเจ้า
ขอเช็คสัญญาณนะครับ
อ่านเพิ่มเติม
หน้าตาสดใสน้องๆทัก
มารุ่นนะครับ
สัญญาณเป็นอย่างไรเนาะครับสำหรับคนเบิ่งตอนนี้กำลังเป็นกำลังใจให้จ้าขอบคุณครับ กำลังใจให้กันครับสำหรับคนที่เฮ็ดงานอยู่ สัญญาณชัดบ่อู้บ่อยากย่างไปไสเลยผม ย่างไปแล้วเดี๋ยวก็หมุนติ้วอีก นี่ก็สิเป็นเต็นท์ของผมอยู่เองครับผม สุดยอดเลย หม้องหั้นเป็นอิหยังก็บ่รู้ครับผม ที่แน่บอกได้ว่าอยู่วัดป่าครับผมชัดเจนขอบคุณครับ สันนิษฐานว่าน่าสิเป็น เบ้าเป็นหยังนะครับ ชัดเจน ออกปฏิบัติวันไหนวันที่10ครับผมออกไปน่าสิเขาเล่นสงกรานต์กันแล้วเนาะ ทางบ้านใดเล่นสงกรานต์แหน่เนาะครับเนาะ มีทางบ้านใดเล่นสงกรานต์บ่ครับนี่สิไลฟ์สดประมาณอู้ตอนนี้ก็ได้6แล้ว จัก10กว่านาทีครับผม บ่มีคลิปลง
เรานะขอแค่ พี่น้องมารอหน้าสำหรับประจำของวันที่9ได้รับทราบ นะครับ
เดี๋ยวฟังเขาเจ้าประกาศกันครับ
ประเด็นนะครับในช่วง สะอาดนะครับ นี่ครับ
หันว่าวัดนี่บ่ค่อยมีคนเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ในช่วงนี้ผม
เหี้ยจัดเลยหันผมนั่งกินเหล้านี่คนเบิ่งเป็นร้อยเลยครับ
เอาไป
100 200 300ก็มีครับคันนั่งกินเหล้า แต่หั้นอยู่วัดนี่ผมก็งงคือกันว่าเป็นหยังคนจั่งบ่เบิ่ง ทั้งที่มันเป็นอิหยังที่ควรที่จะเบิ่งมากกว่าครับผม
ที่ผม
นี่ก็เป็น
อ่าน
ชัดเจนขอบคุณครับขอบคุณครับผมสัญญาณ ภาษาอังกฤษอ่านบ่ออกครับผม USA
ก็เป็นเจ้าภาพ
สวัสดีจ้าครับผมสาธุสาธุครับผม
นะครับ
ก็บ่ได้แบบ คล้ายๆว่าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายหรอกครับก็มาสวดมนต์ธรรมดาก็มาพักผ่อนก็ว่าได้ครับผม หลายคนอาจสิว่าเฮ้ย คือเฮ็ดคือแท้บ่แม่นเดะครับผมมาบ่อยครับผมมาแทบทุกปีก็ว่าได้ เป็นกิจวัตรประจำวัน บ่แม่นประจำวันประจำปีของผมครับผม
พอได้
สังเกตเบิ่งใน Facebook ผมสิ มีมาจั่งซี้ตลอดครับแต่เก่านี่ผมแฮ่งไปทางบ้านอื่นพู้นกับอาจารย์ อนุโมทนาอันนี้ก็บ่ได้ว่าแบบสร้างภาพอิหยังทั้งสิ้นครับก็ มาพักผ่อนสมองครับผมมา
200 บาท
บำบัดจิตใจให้มันแบบ มีสมาธิหลายขึ้นกว่าเก่าครับ
ว่าเพิ่น
อยู่จั่งซี้ก็ได้คิดอิหยังหลายหลายอย่างครับผม ตื่นเต้นไปในตัวพร้อม
ก็
<coughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม
เป็นเจ้าภาพ
แล้วเบิ่งบรรยากาศรอบๆข้าง
ขอจะตามการงานวันที่8นะครับ ตามจากบ้านครับ
แปลกเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดผม ไลฟ์สดเนี่ยเนาะสมมุติผมนั่งกินเหล้านี่คนเข้าเบิ่งนี่เป็นร้อยเดะครับนี่
ได้
แต่ว่าอยู่วัดนี่ผมบอกเลย งงมาก คนเบิ่ง10กว่าคนก็ดีใจครับแต่ว่ามันก็แปลกๆใจอยู่นะครับ
20,000
ว่า
แม่สมัยพัวไปไว้200 บาท
เป็นหยังคนจั่งบ่มักเบิ่งแบบนี้เนาะ
เท่า200 บาทแม่หนูทั้งสุวรรณ100 บาท
ส่วนฟังเทศน์ตอนกลางคืนไม่ชัดเลยครับครับลบถิ้มแล้วครับ เสียดายอยากฟังเทศน์จ้ะแม่นครับผมก็เสียดายเพราะว่ามันโอ้เทศน์เพิ่น อันที่จริงอยากให้เฮ็ดเห็นตั้งแต่ตอนทำวัตร6 โมงครับผมเริ่มทำวัตร6 โมงแล้วฟังเทศน์ตอนประมาณ3 ทุ่มครับผม
ปัจจัย100 บาท
ขาจังกับหม้องล่ะครับบ่ค่อยชัดอะตอนนี้เห็นบ่ครับ ผู้ใดที่เน็ตผม ผู้ใดที่เบิ่งว่าชัดบ่ชัดบอกเด้อครับผมผมอยากรู้เพราะว่าบางคนก็ว่าชัดบางคนก็ว่าบ่ชัดเนาะครับเนาะ มันอาจสิเป็นอยู่เน็ตของผมหรือทางพู้นบ้าง ก็บ่รู้ครับผม
แล้วโทษ100 บาทแม่สีผู้ทอง
นี่สิเป็นหลวงพ่อครับผมเพิ่น
สมคิดสาร2
มาปักอยู่ ใกล้ๆ
รัศมีคงคำ
ตอนคืนผมบอกเลยว่าเสียงจักเสียงหยังเป็นเสียงหยังครับผมเสียงนกกลางคืนนี่โอ้น่ากลัวมากบ่ค่อยชัดอะ
ได้เพิ่มขึ้น 200 แม่สมจิต
เนาะสองคนแล้ว คือคนเก่าวะนี่
สาพรุ่งป่าพ่อเจริญ 200 บาทพอ
คนเก่าคนเก่า พี่ไอ้ หยังบ่รู้เพิ่นว่าชัดอยู่ห่าลางคนก็ว่าบ่ชัด บ่ค่อยชัดจ้าเอาตายแล้วเดี๋ยวหยับมาหม้องเก่าซะครับ
นะครับแม่
หรือต้องเข้าไปนอนคุยในเต็นท์บ่นี่เฮ็ดจั่งใดถือว่าใกล้พอ10 นาทีแล้วล่ะครับผม
ห้างเสือพ่น100 บาท
เอาเป็นคลิปหอมปากหอมคอลงเนาะครับเพราะว่า
สามพ่อเจริญ200 บาทพอ
บ่มีคลิปลงเนาะ
สาม
ก็บ่อยากให้มันห่างหายจากช่องผม
100 บาทแม่ อัธรา
ไม่ค่อยชัดก็โอ้ยตาย
วังสักหมอ500 บาทลูกที่ทนโลก
กะซั้นก็
100
ขอปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็เป็นคลิปหอมปากหอมคอขอบคุณที่เข้ามารับชม ผมเป็นกำลังใจแล้วก็ ขอให้อนุโมทนานำครับผมอาจสิบ่ได้บุญอิหยังมากมายแต่ว่าหั้นอนุโมทนานำก็สิรู้สึกดีเองล่ะครับผม หั้นอนุโมทนาด้วยใจที่แบบว่า
ต้นขา
เห็นดีเห็นงามนำอีหลีรับรองว่าสิรู้สึกดีเองครับบ่จำเป็นต้องบอก
เพื่อ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ใจ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดาว
เอาอีกแล้ว
เพื่อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง สัญญาณหมุนติ้วเหี่ยแล้วบ๊ายบายครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆสู้ๆขอให้ได้กลับบ้านเดินทางกลับบ้านสอง น
ตอนจันท่า
อกวัดครับผม
ที่คือ
ก็วันที่10นั่นล่ะครับก็สิออก มึงแต่ตาผมก็รู้แล้วว่าสุดยอดครับผมบ่ได้นอน นอนอยู่แต่ว่านอนบ่หลับครับผม
ส่งอาจารย์
ร้อนมาก ตอนคืนนี้
วันที่เก้า
ก็ยังดีกว่าฝนตกครับผมบ๊ายบายครับ ไปแล้ว
ทำนะครับ มองคือ